คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับข่าวของไมค์ ภัทรเดชนะครับผมหลังจากที่มีภาพหลุดนะฮะผมไม่ใช่ภาพหลุดหรอกภาพที่เขาตั้งใจปล่อยมานี่แหละนะครับเป็นภาพที่ไมค์ ภัทรเดชเนี่ยร่วมถ่ายรูปกับบอสใหญ่นะครับผมของทางช่อง PPTV นั่นเองนะครับพอรูปนี้ออกมานะครับผมให้กับว่าหลายๆคนเนี่ยได้เห็นตามสาธารณสื่อมวลชนทั่วไปนะครับแล้วก็มีคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยไมค์ ภัทรเดชเนี่ยฝากเนื้อฝากตัวกับค่าย PPTV ตามปุ๊กลุกฝนทิพย์ไปหรือเปล่านะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาอ่านข่าวนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นข่าวนี้แล้วแหละนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่มีคนที่แบบว่ามีคนที่ยังไม่เห็นยังไม่รู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วไมค์ ภัทรเดชเนี่ยเขาจะสลัดช่องเจ็ดไหมแล้วไปอยู่กับ พี พี หรือเปล่านะครับผมภาพนี้อาจจะเป็นภาพแบบว่าอ่าเสริมพันธมิตรไมตรีนะครับผมของพระเอกหนุ่มกับทางช่องนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมในเนื้อหาข่าวนี้นะครับเว็บนะครับผมเครดิตจากเว็บใจร้าย ดอท คอม นะครับเขาได้ตั้งหัวข้อไว้ว่าไมค์ ภัทรเดชเปิดใจครั้งแรกหลังมีภาพร่วมเฟรมบอสใหญ่ของช่อง PPTV หลังมีภาพพระเอกหนุ่มวิกหมอชิตไมค์ ภัทรเดชสงวนความดีร่วมเฟรมถ่ายรูปกับคุณสุรินทร์กิตยาพงษ์พันธ์บอสใหญ่ของช่อง PPTV กำลังนั่งทานข้าวด้วยกันงานนี้หลายๆคนก็เดาว่าหรือทั้งสองจะแอบไปเจรจาเรื่องสัญญาที่หนุ่มไมค์เตรียมจะย้ายบ้านหลังใหม่ตามคู่จิ้นปุ๊กลุกฝนทิพย์หรือไม่ล่าสุดไมค์ ภัทรเดชได้รีบออกมาชี้แจงให้ฟังทันทีว่าล่าสุดเห็นไปร่วมงานปาร์ตี้กับคุณสุรินทร์หลายคนมองว่าไปฝากเนื้อฝากตัวหรือเปล่าอ๋อเปล่าครับพอดีวันนั้นเป็นวันเกิดของพี่ๆที่ผมเคารพคนหนึ่งแล้วคุณสุรินทร์ก็มาพอดีครับเลยได้ถ่ายรูปร่วมกันในวันเกิดวันนั้นหลายคนคิดไปแล้วว่าเป็นการที่ไปตกลงเรื่องสัญญาข้ามช่องหรือเปล่าไม่มีครับไม่ได้คุยอะไรกันเลยเรารีบไปแป๊บเดียวเลยครับก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่มีจีบจีบเราบ้างไหมไม่มีไม่มีครับการทำงานผู้ใหญ่เขาไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วครับสัญญากับช่องอีกนานไหมสัญญาเดี๋ยวกลับไปดูให้ครับแล้วก็ยิ้มจำไม่ได้แต่ว่ายังอยู่ครับยังถ่ายละครอีกสองเรื่องครับกว่าจะจบอีกนานครับสองเรื่องนี้น่าจะเป็นอ่าละครของค่ายพอดีคำนะครับผมของอ่าละครที่เป็นซีรีส์นั่นเองนะครับผมสุภาพบุรุษจอมโจรนั่นเองนะครับนั่นก็คือเรื่องมัทุรสโลกันนะครับผมกับเรื่องดวงใจขบถนั่นเองนะครับตกใจไหมหลายคนมองว่าจะย้ายช่องตกใจไม่นะแต่ตกใจลูกเพราะว่าวันนั้นเราไม่คิดอะไรเราก็ต้องถ่ายรูปอยู่แล้วเพราะเราไปร่วมงานวันเกิดเขากลัวว่าผู้ใหญ่ทางช่องจะเข้าใจผิดไหมเบื้องต้นยังไม่มีใครโทรหาก็ยังคุยกับผู้ใหญ่เรื่องละครอยู่ครับไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ใช่ไหมไม่มีครับแล้วก็หัวเราะอ่าอันนี้เป็นคำตอบจากไมค์ ภัทรเดชนะครับผมคือไปร่วมงานวันเกิดนะครับผมแล้วก็แบบได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกันเฉยๆนะครับแล้วก็ทางค่าย PPTV เนี่ยทางช่อง PPTV เนี่ยก็ไม่มีการมาจีบตัวของไมค์ ภัทรเดชไปเพราะว่าไมค์บอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วนะครับสัญญาอยู่อีกนานไหมก็ ไมค์ ภัทรเดชเนี่ยจำไม่ได้นะครับแต่ว่ายังมีละครอีกสองเรื่องนะครับผมนั่นก็คือซีรีส์สุภาพบุรุษจอมโจรนั่นเองนะครับแล้วก็ยืนยันจากปากอีกทีนึงว่าไม่มีเซอร์ไพรส์นะครับก็คือไม่ได้ไปนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะจะไปหรือไม่ไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไมค์ ภัทรเดชก็ยังมีสัญญากับทางช่องเจ็ดแล้วก็ยังมีละครอยู่ทุกคนที่แบบว่าเป็นแฟนๆของไมค์ ภัทรเดชก็หายห่วงนะครับสบายใจได้นะครับพระเอกหนุ่มคนนี้ก็ยังเป็นพระเอกชั้นนำของทางช่องเจ็ดสีต่อต่อไปครับโอเคนะฮะข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับห่างหายไปหลายวันนะครับผมช่วงนี้ยุ่งๆกับงานนั่นเองนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะกลับมาอัปเดตเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝากฝากด้วยละกันอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับผมเราเจอกันใหม่ไปแล้วครับบ๊ายบาย
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก